สวัสดีครับ มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้จะเป็นรถแนว เขาเรียกอะไรแท็กเกอร์มั้ง ก็ ไม่เคยซื้อมาขายก่อนนะครับอันนี้แค่คันนี้คันแรกนะครับ มันก็แต่งแปลกๆอยู่นะ <laughs> แต่ก็โอเคขี่เล่นได้มีทะเบียนพร้อมนะครับ ทะเบียนไม่ขาดนะครับภาษีหมดปี67นี้นะครับ เครื่องดีอยู่ ยางอะไรพวกนี้ก็ดีนะครับ ดูทีละจุดเลยนี่ แฮนด์มันจะโง้มาข้างหน้าเหมือนพวกวิบากหน่อย แต่ก็ปรับได้นะครับปรับเอียงไปข้างหลังได้ตอนนี้ยังไม่ได้ปรับเฉยๆนะ ไมค์อะไรก็พร้อมนะครับ เดี๋ยวกระจกไม่มีไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Ryuka นะครับตัวนี้ เลี้ยวซ้ายขวานะครับก็แต่งวัยรุ่นแต่งมานะครับ บางคนนี่ผมไม่รู้ว่ามันเดิมหรือเปล่านะ บอกตรงๆเลย ไม่เดิมมั้ง น่าจะไม่เดิมแหละขาจะอย่างนี้แต่ล้อน่าจะเดิมครับพวกล้อเดิม ยางเป็นยางฟันเลื่อยนะครับ สภาพดีอยู่ ถังก็คงเดิมแหละอย่างนี้ นี่มีฝาปิดอย่างนี้ สีพอใช้ได้นะครับ อันนี้ขัดอ๋อนี่ออกนะเนี่ยจริงๆนี่ขัดก็ออกนะสีถังไม่ได้น่าเกลียดนะครับ พวกนี้ขัดออกได้หมดนะนี่ นี่ผมแค่เอาเล็บขูดก็ออกแล้วเนี่ยสีดำๆพวกเนี้ย เครื่องก็ไม่เยิ้มนะครับไม่รั่วไม่ซึมอะไรนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย ท่อก็น่าจะเดิมหรือเปล่านะน่าจะเดิมหรือมั้งท่อเงียบนี่มีมอกด้วย เห็นหรือเปล่า นี่ไงมอก ยางพักเท้าอะไรก็โอเคนะครับ สตาร์ท2ระบบนะมีสตาร์ทมือ นี้นะครับแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับอย่างนี้ตรงนี้นะครับ เวลาแบตหมดก็สตาร์ทเท้าได้ ไฟเลี้ยวหลังไม่มีนะใส่เพิ่มทีหลังเอาโช้คน่าจะเป็นโช้คแต่งตัวนี้ โช้คแก๊สตัวนี้ครับรถของแต่งแน่นอน ล้อหลังเป็นดรัมเบรก ยางฟันเลื่อยเหมือนกันนะครับสภาพยางโอเคอยู่นะ โดยรวมก็จริงๆก็โอเคนะคือพวกสนิมพวกอะไรมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ ดูสังเกตจากน็อตนะครับ น็อตก็ยังใหม่อยู่นะ นี่ ตามเครื่องตามอะไรก็น็อตใหม่นะนี่ ใช้ ไม่ได้ขี้เหร่นะ เบาะนี่เบาะไม่เดิมแน่นอน มาดูสภาพฝั่งนี้บ้าง อู้ยสเตอร์เล็กจังเว้ย โซ่สเตอร์ดีเลยนะครับ ดีอยู่ นี่ตั้ง ยังไม่ได้ตั้งเลยนะเนี่ยอันนี้เข้าไปสุดเลย พวกสนิมอะไรไม่เอาตรงๆไม่ค่อยมีสนิมนะครับคันนี้ ไม่ค่อยมีสนิมนะน้อยสนิมน้อย ยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดนะครับพวกนี้สามารถเอา แปรงทองเหลืองมาขัดได้เลยนะครับสนิมพวกนี้นะครับออก เพราะว่ามันไม่ได้กัดไปถึงเนื้อข้างในนะครับบางๆเอง ฝาครอบข้างเข้าออกนะครับสไตล์วัยรุ่นนะเนี่ย ดูน็อตแต่ละตัวนะครับ ก๊อกน้ำมันอันนี้อ๋อปิดเอ๊ะ ยังไงวะเนี่ย เมื่อกี้ปิดไว้ถึงว่าดับ มีตัวกรองในตัวนะครับก๊อกน้ำมัน น่ารักเชียว โอเคนะครับ มีมปด้วยที่ฝาเนี่ย น็อตสวยนะแต่ละตัวนะไม่ขี้เหร่เลยนะ ล้างสักหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน มาดูในถังบ้างดิ โอ้ถังสวยเลยแทบไม่มีสนิมเลย ถังสวยนะครับข้างในแทบไม่มีสนิมเลยนะครับ เห็นไหมเนาะผมมันแสงแดด ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดู มันก็สตาร์ทง่ายอยู่นะ ก็พอใช้ได้นะครับเครื่องพอใช้ได้อยู่นะครับ ควันไม่ขาวนะครับ โอเคประมาณนี้ ขายขำๆ ใครจะเอาไปวางเครื่องก็ได้นะเนี่ย จริงวางเครื่องใหม่ได้เลยนะเนี่ย โอเครถอยู่ปากซอยนนทบุรี 50 ถนนสนามบินน้ำนะครับ อันนี้ผมว่าถ้าเปลี่ยนวางเครื่องใหม่นะครับใช้เครื่องญี่ปุ่นนี่น่าจะโอเคขึ้นอีกเยอะนะครับ เพราะว่าราคามันได้แล้วก็มีทะเบียนแล้วด้วย ขอบคุณครับ